ไม่ง่ายเลย กับชีวิตของการดา ในวัยทำงาน ทำผิดไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ก็เป็นเรื่องใหญ่ไปเสียหมด
คุณครูคะ วันนี้ให้น้ำมนต์กลับบ้านเองนะคะ
วันนี้น้องกลับบ้านเองนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณครู
หลายครั้งที่เราทุ่มเทกับทุกอย่าง จนลืมไปว่า มีใครอีกคนที่เราต้องดูแลและให้ความสำคัญ
น้ำมนต์น้ำมนต์ตื่นลูกเอาข้าวไปกินก่อน เดี๋ยวแม่จะมากินทีหลัง เร็ว เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่ระวังเลย แม่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว วางไว้เฉยๆก็ได้ เห็นไหมมันพังหมดแล้วเนี่ย
หนูอยากช่วยแม่ หนูเห็นแม่ทำงานเหนื่อยมากแล้ว
กันดา เป็นไรลูก ไปเดี๋ยวแม่พาไปทำแผล แม่รู้ว่าหนูอยากช่วยแม่ แต่เดี๋ยวแม่ทำเองนะ เห็นไหมเจ็บหมดเลยเนี่ย
แม่ไม่เคยสนใจจานกระเบื้องที่แตกเลย ฉันแทบจะหลงลืมไปว่าในตอนนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งที่พร้อมจะอยู่ข้างเรา คอยดูแลเราไม่ว่าจะเจอเรื่องเลวร้าย ทุกข์ใจ หรือทำผิดสักแค่ไหน ก็ไม่เคยบ่น แม่ ความรักอันยิ่งใหญ่อยู่ในหัวใจของคนเป็นแม่ทุกคน ลูกก็พร้อมที่จะส่งมอบความรักในแบบที่เคยได้รับต่อไป รักแม่ ไม่มีที่สิ้นสุด